การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคนเขาหาว่าบ้า เวลาที่เราพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณ การตื่นรู้มิติอื่น Light Worker ผู้นำชาวแสง starseed ผู้นำทางจิตวิญญาณ มักจะโดนคนบางคน บางกลุ่มเขาว่าหาว่าบ้า งมงาย เพ้อเจ้อ หรือคนที่เขายึดในศาสนามากๆ เขาก็จะเอาความเชื่อที่เขาเชื่อเอาคำพูดหรือเอาสิ่งที่เขาได้ศึกษามานั้น เขาคิดว่าถูกมาพูดในเชิงข่ม หรือว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นไม่อยู่ในหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ สิ่งที่เราเชื่อนั้นมันไม่เป็นไปตามหลักในความเชื่อในศาสนาของเขา ในลัทธิที่เขาเชื่อยึดมั่นถือมั่นอยู่ และตัดสินว่าเราไม่รู้เท่าเขา เข้าไม่ถึงความจริง และอื่นๆอีกมากมาย ถามว่าเขาผิดไหมที่เขาเชื่อแบบนั้น ที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาเชื่อนั้นดีที่สุด คำตอบคือเขาไม่ผิดค่ะ และเราเองก็ไม่ผิดที่ไม่ได้เชื่อแบบเขา ทุกคนมีอิสระในการที่จะเลือกความเชื่อ มีอิสระในการเลือกที่จะใช้ชีวิต แต่บางคนหรือหลายคนนั้นเขาไม่เข้าใจ มันเลยกลายเป็นการพยายามที่จะยัดเยียดความเชื่อความรู้สึกของเขาให้กับคนอื่น ให้เชื่อเหมือนเขา คิดเหมือนเขา เป็นเหมือนเขา คนที่พูดให้เราว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นคือการสะท้อนสิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่อยู่ภายในของเขาเอง เขาสะท้อนตัวเขาโดยผ่านเรา เพียงแค่เขาไม่รู้ตัวเท่านั้นค่ะ ไม่จำเป็นต้องทะเลาะหรือหงุดหงิดนะคะ หากเจอใครที่เขาเป็นแบบนี้ ทะเลาะกันไปก็มีแต่ทำให้จิตใจเรามัวหมองและรุ่มร้อนไม่เกิดประโยชน์อันใด หากตัวเราเองที่รู้สึกว่ายังไม่สามารถจัดการอารมณ์ตรงนี้ได้ หรือรู้สึกสับสนในสิ่งที่เขาพูด ให้มาดูว่าในความเชื่อที่เราเชื่อนั้น ได้เปลี่ยนแปลงตัวเราเองไหม ได้เปลี่ยนแปลงเราจากภายในสู่ภายนอก และทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมหรือเปล่า ตัวเราเองได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือใช่ เราก็เชื่อของเราต่อไปได้ค่ะ เชื่อแล้วตัวเราเองเป็นอิสระจากอารมณ์ปรุงแต่ง เชื่อแล้วจิตวิญญาณเราถูกยกระดับขึ้น เชื่อแล้วชีวิตบนโลกนี้มีแต่ความสุขและความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าการเชื่อของเรานั้นมันทำให้เราหมกมุ่น ทำให้เรารู้สึกถูกครอบงำ รู้สึกถึงความไม่เป็นอิสระ แล้วทำให้เราจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ ทีนี้ตัวเราเองต้องมาพิจารณาว่าความเชื่อนี้เหมาะกับเราหรือเปล่า หรือเราเชื่อแบบผิดวิธี เชื่อแล้วฉันได้อะไร เชื่อแล้วชีวิตฉันจะเปลี่ยนไปอย่างไร นี่คือสาระสำคัญมากกว่าค่ะ เพราะชีวิตดำเนินไปตามความเชื่อที่ถูกสะท้อนจากภายในออกมาสู่ภายนอก วิธีง่ายๆที่สังเกตคนที่เขาบรรลุธรรมขั้นสูงแล้วนะคะ เขาจะมีใบหน้าที่อิ่มเอม เบิกบาน อิ่มสุข เขาที่หลุดพ้นจากการครอบงำทางความเชื่อต่างๆบนโลกแล้วนั้น เขาจะไม่ยัดเยียดความเชื่อของเขาให้กับคนอื่น หากมีคนไปถาม เขาก็จะบอกในสิ่งที่คนคนนั้นรับได้ พูดเท่าที่จำเป็น ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นเป็นสิทธิ์ของคนคนนั้น ไม่ยัดเยียดความเชื่อ ไม่ตัดสินใคร ไม่ทะเลาะ หากมีความคิดเห็นหรือความเชื่อแตกต่างกัน เพราะเราทุกคนต่างมีสิทธิ์เลือกทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองค่ะ